ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เอางานพานท้าย ของ สูบมือนะครับมาดูนะครับ นี่นะครับ ลองตามนี้นะครับ ล่างบนนะครับ นี่ก็ลูกค้าสั่งมาเจ้าหนึ่ง เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งลูกค้านะครับ นี่ก็งานเป็น นี่ก็แกะลายนะครับ ลายเคลือบสีทำสีให้นะครับ เป็นสูบมือนะครับ ทีนี้งานสูบมือก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับถ้าสนใจก็ หรือบางครั้งก็ ส่งสเปคของพานท้ายมาให้ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็มา แกะทำให้ดูทำให้ครับ ถ้าไม่มีพานท้าย มีรูปพานท้ายแบบสเปคที่อยู่ในใจก็ ส่งมาให้ผมดูก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ทำให้ครับ ทำได้ไม่มีปัญหาครับ นี่ก็ทำตามลูกค้าสั่งนะครับแบบนี้นะครับ ทุกครั้งมีแต่งาน PCP นะครับที่มาให้ดูนะครับ แต่ในนี้ตั้งแต่ลงคลิปตัวนั้นไปก็ เริ่มมี แบบสูบมือนะครับเข้ามานะครับที่แรกก็ ไม่ค่อยได้ลงให้ดูนะครับแต่ก็ทำอยู่นะครับ แต่ทีนี้ลูกค้าเขาเห็นในคลิปแล้วก็เขาก็เลย ที่แรกเขาก็โทรมาถามก็นึกว่า ผมไม่ทำสูบมือแต่ก็ทำหมดแล้วครับสูบมือก็ทำครับ PCP ก็ทำครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็นี่นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับโทรมาคุยมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับ งานของผมนี่มันก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับบางเจ้าก็ถ้าเขาไม่เร่งผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะบางเจ้าเขาก็ มาสั่งก่อนแล้วก็ชุดลมเขายังไม่ได้ครับ บางทีเขาสั่งก่อนแล้วก็ชุดลมยังไม่ได้ผมก็เปลี่ยนคิวเจ้าใหม่ขึ้นมาที่เขามีพร้อมแล้วผมก็ให้เจ้านั้นไปก่อน แล้วผมก็จะโทรเช็คลูกค้าด้วยว่า ชุดลมได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ก็ผมจะขอเปลี่ยน ให้เจ้าอื่นไปก่อน เพราะเจ้าอื่นเจ้าต่อไปนะชุดลมก็พร้อมแล้ว ผมก็จะโทรเช็คลูกค้าเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงานแบบบ้านๆนะครับมันก็ ไม่ได้ สวยหรูนะราคามันก็หลักร้อยนะครับมันก็ไม่ได้แพงนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะจะให้ผมแกะลายยังไงก็บอกมาได้นะครับ จะแกะลายตรงไหนไว้ยังไง ราคาก็ ไม่เพิ่มนะครับจะให้แกะลายตรงไหนจะทำอะไรนะ ผมก็ไม่เพิ่มราคานะ ราคาก็เดิมนะครับราคาเดิม เคลือบ สีเคลือบเงาให้หมดนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับช่วยอุดหนุน สินค้า ทำมือนะครับแบบบ้านๆนะครับ ราคาก็ไม่ถึงพันนะครับผมไม่ขึ้นราคามีคนมาถามว่าทำไมไม่ขึ้นราคาสักทีผมก็ว่า ผม ชอบแบบ ลูกค้าแบบ ยังไงอะแบบ รากหญ้าครับ คือมันบางครั้งเราก็รู้นะบางคนก็อยากได้นะแต่ก็งบน้อยอย่างเงี้ยประมาณนี้ ลูกค้าบางคนเขาก็ มาถามว่าทำไมไม่ช่างไม่ขึ้นราคา งานแบบนี้น่าจะขึ้นราคาได้แล้วผมก็เอาตามนี้นะครับไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นครับ พออยู่พอไปไปก่อนครับ สนใจก็ทักมาได้นะติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อของผม ครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ